ป้ามา เห็นพ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช่ค่ะ
อุ๊ย จาน เออพี่กินอะไร
หล่อจังเลยอ่ะป้า
ขอชายิวพี่เจน
ได้เดี๋ยวจัดหลังโปรได้หลังโปรสักครับเดี๋ยวจัดให้เลย โปรเดียว
นะขอดึงลูกค้าแล้วก็ให้
เอามือมา
กดสครับเขาก่อนแล้ว สครับกี่บาทอ่ะ
ปกติ79แล้วนี่คนมาขอ3 ซอง 100
โอ้ทุกคนกดไปเดี๋ยว 3 ซองแล้วคำๆ
เอาให้ดูเนื้อก่อนให้ดูเนื้อ
เอาไปใช้คำ
ไม่ขำนะใช้ดีมาก
ๆนะฮะ ลองดู
เหลือ5ชุดสุดท้าย
ขัดยังไง
ขัดผิวให้ดูเลยป๊าป๊า
ขัดตรงไหน
ขัดผิวได้ทั้งตัวนี่ที่รัก
ขัดเป็นลานค่าตังไม่ซื้อ ปิงกวดน้ำจ้ะ ให้ดู
หอมมากเลย
วาสนา แม่จีน
เต้งบอกหน่อยว่าหอมแบบไหน
ต้องบอกว่าวาสนาแม่จีนหนู เคยแบบว่ารู้สึกโชคดีบ้างไหม
ทำไมหรอ
ฮะ รู้สึกโชคดีบ้างไหม
คืนนี้แช่ออนเซ็นไหม
เคยรู้สึกโชคดีบ้างไหม
รู้สึกสิ
ถ้าไม่รู้สึกจะได้ให้คน
จบไรเลยกู รักตัวเองตัวเองก็รู้
หมดแล้ว
เอาแล้วไหนล่ะไม่ได้ให้คนดูก่อน
ยังขัดไม่ได้แรงเลยขัดกี่นาทีอะ
3-5 นาที
ขัด3-5 นาทีนะครับทุกคนมันจะมีแบบเม็ด
เม็ดในการขัดเซลล์ผิว
บีด
หลายคนคิดว่าขึ้นราไม่ใช่เดี๋ยวเติมสต็อกให้นะคะไหนๆพี่ยิวล้างเดี๋ยวพี่ไปล้างให้อีก100บ้าน ให้ไวนะ
ไม่ได้ปากแล้วชายิวเพราะว่าแต่
เติมสต็อกให้แล้วค่ะ100บ้านดูนะเติมสต็อกไป100แล้วนะคะใครเอาจิ้มเลยค่ะเพิ่มให้แล้วรอบเก็บตกนี้ต้องมีทุกวันเลยร้านนี้ไม่รู้ใจ ใครเอาจิ้มเลยค่ะเดี๋ยวพี่ยูไปล้างให้ดูนะคะตัวนี้ขัด 3-5 นาทีแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะวันเว้นวันได้เลย เติมสต็อกให้แล้วนะ เติมสต็อกให้แล้วนะใครทันคือจิ้มได้เลยนะตัวนี้คนท้องใช้ได้ค่ะเติมสต็อกให้แล้วรอบเก็บตกนะคะเติมสต็อกให้แล้ว เติมสต็อกให้แล้วนะคะทันคือได้นะพี่ยูไปล้างให้ดูอยู่นะแป๊บหนึ่งนะไปแล้ว10ค่ะรอบเก็บตกเหลืออีก90ไปแล้ว20เหลือ80ค่ะพี่ยูขัดตัวนี้ที่รักถือแบบนี้ เห็นไหม แตกตัวเป็นน้ำนม
ดู
น้ำนมมาร์กผิวตัวเอง
แล้วรู้สึกผมนุ่มเลยนะผมผิวเนียนเลยนะครับ นี่ ข้างนี้ขัดนะครับข้างนี้ไม่ขัด
เหลือ50ชุดสุดท้ายค่ะ
เมื่อไหร่จะเปิดโปรชานุ้น
ไปเต็มไปหยิบชามาเร็ว เหลือ50ชุดสุดท้าย50ชุดสุดท้ายเตรียมกดนะคะ เอาไม่ต้องเตรียมกดเลยเหลือ40ชุดสุดท้าย
เอาให้ลูกค้าจิ้มก็รออยู่
ได้เนี่ย40แล้ว
เหลือ600กล่องสุดท้ายนะครับ
จริงเหรอ
ของปีนี้ปีหน้าผลิตใหม่
ปีนี้นะ
หมดรอบนี้ไม่ผลิตแล้วปีนี้พักก่อน
โอเคสครับปิดแล้วนะ สครับหนูปิดแล้วนะ ผู้ใดอยากจอย ผู้ใดอยากจอยอยากเป็นตัวเล็กตัวน้อยผู้ใดอยากกลับมาเป็นสาว XS ใครอยากกลับมาเป็นสาว XS ใครอีกรอบมาเป็น